สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool พบกันอีกครั้งนะครับในเรื่องราวของ วันนี้มารีวิวตัวเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ SQ Salt Chlorinator นะครับพร้อมกับชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานของคุณพี่บรรดิษฐ์นะครับจากร้อยเอ็ด พระเอกของเราในคลิปนี้นะครับก็คือเครื่องเครื่องเกลือ SQ นะครับ ตัว โฉมใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ ก็ประกอบด้วยสองส่วนหลักๆก็คือ ส่วนที่เป็นตัว control นะครับ และก็ส่วนที่เป็นกระบอกเซลล์นะครับสองส่วนด้วยกัน ตัวนี้จะมีความพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นก็คือตัวกระบอกเซลล์เนี่ยสามารถสลับด้านนะครับทางด้านจ่ายเนี่ยได้นะครับ ตัวที่เป็นมาตรฐานจะจ่ายแบบนี้นะครับถ้าระยะ sizing ท่อต่างๆไม่ได้เราสามารถคลายตัวนี้สลับ นะครับ เป็นแบบนี้ได้ นะครับ เครื่องเกลือรุ่นนี้นะครับมี timer ในตัวนะครับ สามารถตั้งเวลาการทำงานได้นะครับแล้วก็มี control output ซึ่งสามารถต่อไป control ปั๊มได้นะครับ นี่คือความสามารถของ รุ่น SQ นะครับซีรีส์ เดี๋ยวเรามาลอง run ทดสอบระบบนะครับ ระบบเกลือชุดนี้นะครับของคุณพี่บรรดิษฐ์จากร้อยเอ็ด ในชุดนี้ก็จะมีปั๊มสองตัวนะครับปั๊มกรองหนึ่งปั๊มกรองสองทำงานสลับกันนะครับ แล้วก็มีไฟใต้น้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลอง run ระบบดูเลยนะครับ เปิดสวิตช์มาที่ auto นะครับเดี๋ยวลองปั๊มหนึ่งก่อน นี่คือสภาวะที่หน้าจอทำงานปกตินะครับเครื่องก็จะ ถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่เครื่องทำงานนะครับก็จะ หน้าจอก็จะติดนะครับ ก็จะมีตัวไฟ power ติดแล้วก็ operate นะครับ แล้วก็จะติดที่มีรูปกระบอกเซลล์นะครับกระพริบอยู่แบบนี้นะครับ ตัวนี้โชว์อุณหภูมินะครับ แล้วก็เวลาจริงนะครับ ส่วนนะครับ L กับ H ตัวนี้ก็คือ low high ก็คือปรับกำลังการผลิตตามลูกลูกศรนะครับ สามารถปรับกำลังการผลิตลดลงเพิ่มขึ้นได้นะครับที่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเราจ่าย maximum ก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าจอปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันขึ้นนะครับ error เนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัว E นะครับ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สี่ นะครับ อี ห้า จนถึง E อ่าประมาณสิบสองนะครับก็ ทั้งหมดนะครับให้เราดูที่ message นะครับถ้าน้ำไม่ไหลนะครับมันจะขึ้น อี สาม นะครับถ้าเกลือต่ำมันจะขึ้น อี ห้า นะครับนี่คือหลักๆอ่าเดี๋ยวลองดูในคู่มือประกอบนะครับมีคู่มือให้นะครับ ในสภาวะที่เครื่องทำงานนะครับกระบอกเซลล์เนี่ยก็จะเอาเกลือนะครับมาแปลงเป็นคลอรีนนะครับเวลาที่เครื่องทำงานเนี่ยเราจะเห็นประกายของการทำปฏิกิริยาแบบนี้นะครับเป็นประกายแบบนี้นะครับนี่ทำคลอรีนได้รุนแรงมากนะครับ เรามาดูการตั้งเวลานะครับของเครื่องนิดนึงนะครับ การตั้งเวลาก็มีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ คือส่วนที่หนึ่งก็คือตั้งเวลาจริงนะครับ ส่วนที่สองก็คือตั้งเวลาให้เครื่องทำงาน ตั้งเวลาก็เข้าไปที่เมนูนะครับ โอเค ดูที่หน้าจอนะครับอ่า ก็เลื่อนลงมานะครับ อ่าเลื่อนลูกศรที่เครื่องหมายลบนะครับ เลื่อนลงมาให้อยู่ cursor ชี้อยู่ที่ System Time นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อ่าสิบสองโมงสิบสองนาทีนะครับ เที่ยงสิบสองนาทีนะครับ เวลาที่เราจะเซตก็กด Enter เข้าไปเมนูเข้าไปนะครับ ก็จะกระพริบที่นาที ถ้าเราอยากสลับมาที่ชั่วโมงก็ นะครับกดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ เคอร์เซอร์ก็จะมาอยู่ที่ตัวชั่วโมงนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขบวกลบได้นะครับ ตามเวลาจริงนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้มันตรงแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ อ่าเท่านั้นเองนี่คือการตั้งเวลาจริงนะครับ ส่วนการตั้งเวลาจริงนะครับ ให้มาดูที่ Sterile Mode นะครับ เลื่อน cursor ไปนะครับ เลื่อน cursor ให้มาอยู่ที่ Sterile Mode นะครับ เราก็จะดูนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ โหมดของการตั้ง timer ใช้งานเนี่ยมีอยู่สองโหมดก็คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะครับ อ่า เราเข้าไปดูการเปลี่ยน เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะครับ ก็กด Enter เข้าไป เมนูเข้าไปนะครับ อ่า cursor ก็จะกระพริบ เอ็ม หนึ่ง ทีนี้บวกลบก็จะเปลี่ยนเป็น เอ็ม สอง นะกดอีกครั้งนึงก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ ถ้าเราเลือกใช้ เอ็ม หนึ่ง ก็กดนะครับ เมนู อ่า ถ้ากด เอ็ม หนึ่ง ปั๊บก็จะเข้ามา set timer เอ็ม หนึ่ง ได้นะครับเลือกการเลื่อน cursor ลงมา เอ็ม หนึ่ง setting นะครับ เอ็ม หนึ่ง setting โอเค กดเมนู นะครับ A เอ็ม หนึ่ง นะครับ จะตั้งได้สองช่วงก็คือ เอ เอ็ม คือช่วงเช้า พี เอ็ม คือช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป set timer ช่วงเช้ากันนะครับ ก็กดไปที่นะครับเมนู ก็มันจะมีให้ใส่ start กับ stop นะครับ ตัวนี้ อ่าเราก็กดที่ เมนูเข้าไปนะครับ start โอเค cursor ก็จะไปกระพริบนะครับ ตอนนี้ผมให้เริ่มแปดโมงนะครับ แล้วก็ไปหยุดที่สิบสองนะครับ นี่คือการตั้งเวลานะครับ อ่า ถ้าเราจะเริ่มสิบสองเออเริ่มแปดก็กดนะครับ เมนูเข้าไป นะครับ แล้วมันก็จะเลื่อนมาที่ตัว cursor เลื่อนลงมาข้างล่างนะ โอเค ก็ กด enter เข้าไปนะครับ นี่คือช่วงที่หนึ่งนะครับ เริ่มแปดหยุดสิบสองถ้าเราจะออกจากหน้าจอนี้ก็กดปุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะไปที่อ่าไป set พี เอ็ม นะครับ เลื่อนลูกศรลง นะก็ไป set พี เอ็ม คือช่วงบ่ายนะครับ โอเค อันนี้ผมให้สตาร์ทที่เที่ยงพอดีเลย แล้วก็ไปหยุดที่หกโมงเย็นเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าตามนี้เลยก็ กดนะครับ ยืนยันออกไปนะครับ โอเค เดี๋ยว back หน้าจอออกไปนะครับแล้วก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในเรื่องการตั้งเวลาให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับรีวิวนะครับ แนะนำตัวเครื่องเกลือ SQ Serie นะครับ พร้อมทั้ง ชุดประกอบนะครับ complete set ของคุณพี่บรรดิษฐ์จากร้อยเอ็ดนะครับ มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ